โลบิเวียนะคะ ถ้าเราเห็นว่าตอเป็นแบบนี้แล้วค่ะ อันเนี้ยปล่อยไว้นะคะ ก็จะเป็นอันตรายกับหัวไม้ที่อยู่ด้านบน เพราะว่าส่วนที่เป็นตอเนี่ยเขาถูกดูดน้ำเลี้ยงไปจนโทรมหมดแล้วค่ะ หันมาดูฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรอยที่ถูกเพลี้ยหอยดูดท่อน้ำเลี้ยงออกไป จนเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องช่วยช่วยชีวิตหัวไม้ของเราค่ะ กรณีนี้ก็ปาดได้เลยค่ะ ปาดออกจากตอนะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์โลบิเวียง่ายมากๆ เราไม่ต้องปาดให้ชิดตอก็ได้ เราปาดให้สูงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนี้นกจะปาดให้ดู ปาดโดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงหน่อเหล่านี้เลยค่ะ ปาดไปได้เลยนะคะสำหรับนกนะคะ นกก็จะปาดให้เหนือกับเหนือส่วนรอยต่อ อันนี้คือรอยต่อใช่ไหมคะ นี่คือรอยต่อนะคะ นกก็จะปาดเหนือขึ้นมาประมาณนี้เลยค่ะ เกือบเกือบสองเซนค่ะ ปาดเลยนะ นี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่านี่คือท่อน้ำเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวรากใหม่ก็จะงอกออกมาตรงนี้นะคะ ในส่วนที่โดนปาดแบบนี้ก็สามารถเด็ดออกได้เลยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเน่าเวลาที่เราชำใหม่นะคะ หน่อที่อยู่รอบๆเด็ดออกได้เลยค่ะ จะได้ไม่ค้ำนะคะ ไม่ค้ำรากนะคะ เพราะเดี๋ยวรากใหม่เขาจะเกิดออกมาตรงนี้ค่ะ เด็ดออกรอบๆเพราะถ้าหน่อโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เขาจะดีดราก ดีดต้นขึ้นมานะคะ ต้นก็จะไม่จมลงไปในดินปลูก เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็ผึ่งผายแห้งสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะสำหรับท่อนล่างต้องทิ้งค่ะ เพราะว่าตอของเราเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะ กรณีนี้คือไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ต้องทำใจทิ้งไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะรักษาเพลี้ยตายหมดแล้วนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นเยอะแบบนี้ ก็มีวิธีแก้อย่างนี้แหละค่ะ อันนี้คือเพลี้ยตายแล้วนะคะ ถ้าเพลี้ยที่ตายเนี่ยจะเป็นแห้งๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราพ่นยาแล้วก็โรยสตาร์เกิลจีไปแล้วนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าไม่ทันการค่ะ เพราะว่ามาเร็วมากๆเลยนะคะท่อน้ำ เอ่อ น้ำเลี้ยงที่ถูกดูดออกจากลำต้นนะคะ เนื้อของตอก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ หนักเข้ามากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยคือ คือเพลี้ยที่ตายแล้วก็จะแห้งๆแบบนี้ค่ะ ตอเริ่มจะเน่าแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำตรงนี้เลยนะคะ มาดูที่โคนค่ะ โคนก็ตายหมดแล้วนะคะ โคนต้นก็ตายหมดแล้ว แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะ ตอไม่ไหวแล้วนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องตัดช่วยแบบนี้ค่ะ อย่าปล่อยไว้นานนะคะ ส่วนที่ใช้ได้ก็เป็นท่อนบนนะคะ ที่เราตัดหรือว่าปาดออกค่ะ นี่เลยนะคะ จากนี้เราก็จะรอให้แผลแห้งสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะไปปลูก ไปชำเหมือนกับการปลูกนะคะ ชำใหม่เหมือนกับการปลูกให้เขาเกิดรากขึ้นมาตรงส่วนนี้ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีที่เพลี้ยไม่ได้ขึ้นมาที่หัวไม้ตรงนี้นะคะ จะอยู่แค่ส่วนตอเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาตัดโลบิเวียลงจากตอสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ <laughs> ต้นนี้นะคะ ตอสามเหลี่ยมของเราเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักของโลบิเวียต้นนี้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างจะเยอะ คือหัวใหญ่นะคะ ก็ทำให้รับไม่ไหวค่ะ นี่ไหมคะ ก็คือล้มเอ็นแบบนี้นะคะ จนกลายเป็นโลบิเวียที่เขาเรียกว่าคอห้อยลงมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดลงกันค่ะสำหรับตอสามเหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมีเวลาการใช้งานหรือว่าอายุการใช้งานของเขาประมาณ สองถึงสาม ปี ในบางสายพันธุ์ค่ะ แต่บางสายพันธุ์อาจจะอยู่ได้ สี่ถึงห้า ปีนะคะ แต่สำหรับโลบิเวียค่ะ จะอยู่ได้ประมาณราวๆไม่เกิน สี่ถึงห้า ปีนะคะ ตอก็จะเริ่มโทรมแล้วค่ะ อันนี้คือตอเล็กกว่าหัวไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดลงนะคะ ถ้าใครที่เห็นแบบนี้แล้ว นกแนะนำให้ตัดลงเลยค่ะ อย่ารีรอนะคะ การตัดลงของนกนะคะ นกก็จะตัดเหนือรอยต่อที่เรากราฟไว้ขึ้นมาประมาณ สอง เซนถึง สอง เซนครึ่งค่ะ ปาดไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหรือไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเกิดรากออกมาค่ะ การห้อยนานๆก็ทำให้เกิดรอยพับนะคะ ตรงรอยพับก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรานำไปชำเนี่ย เวลารากงอกออกมาแล้วหน่อโตขึ้นไปเรื่อยๆจะได้ไม่ค้ำจนรากลอยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยให้แผลแห้งสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ ส่วนท่อนล่างนะคะ ก็หมดอายุแล้ว แต่ว่าถ้าใครจะเลี้ยงต่อให้ได้หน่อก็ดีเหมือนกันนะคะ ได้เช่นกันค่ะ เขาอาจจะเกิดหน่อออกมานะคะ เราก็สามารถเก็บหน่อไปชำเป็นต้นใหม่ๆได้นะคะ ดูรอยพับค่ะ นี่นะคะ นี่คือรอยพับของตอค่ะ เป็นตอที่เล็กแล้วก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะคะ ใครที่มีผงเร่งรากนะคะ ก็สามารถป้ายได้เลยหลังจากที่เราปาดใหม่ๆค่ะ ป้ายไปที่แผลสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ปกติเลยค่ะ ผงเร่งรากจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อป้ายแผลที่เป็นแผลสดๆแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าแผลแห้งเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วค่ะ ต้องเป็นแผลสดๆจ้ะ หลังจากที่ผึ่งแผลไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็สามารถนำลงมาปักชำเหมือนกับการปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ นกใช้เป็นดินปลูกแคคตัสในการปลูกครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นถ้าใครมีสตาร์เกิลจีก็สามารถโรยขอบๆได้เลยค่ะ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงนะคะ เติมปุ๋ยเพื่อให้สารอาหารด้วยนะคะ เวลาที่รากเขางอกออกมาเนี่ย รากของเขาจะได้ดูดซึมปุ๋ยลงไปค่ะ แล้วก็สามารถโรยหินพยุงลำต้นได้เลยค่ะ หินเพื่อนๆจะใช้เป็นหินแม่น้ำก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหินสีขาว เมื่อโรยหินพยุงลำต้นไปแล้วจะเห็นได้ว่าแคคตัสของเราเนี่ยจะดูสวยงามและเหมือนกับแคคตัสที่มีรากแล้วนะคะ และยังไม่มีแกนตอให้เราต้องระวังเรื่องการเน่าอีกด้วยนะคะ เลี้ยงได้ยาวๆเลยค่ะ จากนี้นะคะเราก็ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไร สักประมาณ สองถึงสาม เดือน รดน้ำอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะคะ รดน้ำน้อยๆแต่บ่อยครั้ง รดแบบนี้นะคะ นกจะรดทุกๆ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่งถึงสอง เดือน เมื่อเดือนที่สองแล้วนะคะ เราสามารถที่จะขยับไปรับแดดปกติกับต้นปกติที่มีรากเยอะๆได้เลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยรากเขาจะเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ เมื่อรากเขางอกแล้วนะคะ แคคตัสของเราเนี่ยก็จะได้ใช้รากของตัวเองหาอาหารค่ะ เราจะทำให้ต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ